มามื้อนี้นักข่าวถามอ่อนหวานอ่อนโยน ซุมไปเม้นก็เป็นห่วงจั่งซั้นจั่งซี้ ว่านักข่าวไปถามเขาหยังกะด้อกะเดี้ย นักข่าวไปจู้จี้จุกจิกถามไปเรื่อยจั่งซั้นจั่งซี้ พอคนก่อนน่ะนะ นักข่าวเทิงซี้หน้าด่า เทิงด่า เทิงฮ้าย เทิงฮ้องโกกโกกโกกใส่ กูบ่เห็นสูมาปกป้อง กูก็บ่เห็นสูออกมาเว้ามาว่า กูบ่เห็นสูออกมาหยัง สูแฮ่งมาสนับสนุนนักข่าวพู้นตั๋วว่า ด่ามาโลดจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าโลด ถามโลด มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย เป็นประโยชน์ต่อประชาชน จั่งซั้นจั่งซี้ ถามเขาโลด ด่าเขาโลด ฮ้ายเขาโลด มันเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง พอเดี๋ยวนี้จั่งแม่นหยัง เขาถามอ่อนโยนจั่งซั้นจั่งซี้ ท่านคะ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ไปว่านักข่าวว่าเขาถามจู้จี้จุกจิก เฮ้ย หมู่ปอบทางไส้สูเอ้ย แต่แม่นสูทางใดทางหนึ่ง แต่แม่นสูอคติ แต่แม่นสูโพดโพ สูบ่มีความคิดความอ่าน ซังเขาหลายจนสิเป็นสิตาย ซังเขาหลายจนอันนั้นอันนี้ เห็นเขาถืกด่าสูแฮ่งสะใจ พอมาซุมื้อนี้นะ เขาเว้าอ่อนหวานอ่อนโยนปานใด สูเหลืออกเหลือใจ สูสิให้เขาจั่งใด สูสิให้เขากราบตีน ให้นักข่าวกราบตีนพุ้นติ สูก็ให้เขาสัมภาษณ์ สูค่อยสิพออกพอใจสู จักสูสิเอาจั่งใด หมู่ห่าทางไส้สู ด่าปานใดก็บ่สาอกสาใจจักเทื่อ เฮ้ย